ทำสิ
อย่างนี้เราจะทำฮอทดอกกลายเป็นหัวใจแบบนี้นะคะ แล้วก็จะทำแบบนี้
จับดีๆเดี๋ยวเบา
แบบนี้ แล้วก็ทำ <laughs> ไม่ขาดอ่ะ
ค่อย
ฮะ แล้วก็ทำเป็นแบบนี้
อือฮึ
แล้วก็เอาไม้นี้
อือฮึ ทำให้มันติดกันจับอย่างนี้ ระวังร้อน
ไม่ทำก่อนเอา ได้
ระวังมือกับกระทะ ยกออกไป
ให้หนูดีอ่ะ ก็ได้ เอาหนูไม่ ทำอะไรหมู
เดี๋ยวมันหก
ลง
งงเลย หรือจะอะเซตอนหรือ white spirit แต่ว่าแรงอันนี้มันหมด
อุ้ย มันไม่ทำอะไร มันเบี้ยวหมดแล้ว ทำไมมันไม่ทำอ่ะ ฮะ อยากกินจัง จะบอกนะไข่แดงแตกแล้วอ่ะ
มันจะไหม้
จะบอกนะไข่แดงแตกแล้วอ่ะ
ของมีแตกแค่มันโดนเหล็ก มันโดนไม้
ฮะ <laughs> อร่อยฮอทดอก อร่อยแล้วถ้ากินซอสมะเขือเทศ
อร่อยไหม
อร่อย กินซอสมะเขือเทศ อร่อย
สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ วันนี้พบพ้อกันกับแมวเหมียวเช่นเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้กะสิมาเฮ็ดคลิปในห้องเก็บของนะคะ เพราะแมวสิพาพี่ๆน้องๆกรอกดินปลูกใส่กระถางเพาะน้อยๆนะคะพี่น้อง เพื่อที่สิเอาไว้แยกต้นกล้าพริกนะคะพี่น้อง เพราะว่าพริกที่อยู่ในกระถางค่อนข้างที่ต้นใหญ่แล้วนะคะพี่น้อง เพราะว่าไอ้ที่แมวทดลองเม็ดพันธุ์นะคะ ว่าเขาสิเกิด เขาสิงอกบ่ แมวเฮ็ดไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง แมวก็เลยว่าสิเตรียมดินตัวนี้ไว้ถ้าไปแยกจิ้มเขาออกทีละต้นเนาะค่ะ ก็สิมาเม้ามอยเรื่องเมียฝรั่งไปพร้อมๆกันนะคะพี่น้อง เมียฝรั่งถูกเปรียบเทียบ เมียฝรั่งครหาเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิมาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะ มากรอกดินใส่กระถางนำกันนะคะพี่น้อง แมวกะสิเข้าเรื่องเลยเนาะค่ะพี่น้อง เมียฝรั่งขี้ปากชาวบ้านเนาะค่ะ ได้ดีกะเปรียบเทียบเนาะค่ะ เจอมรสุมชีวิตขาลงกะสมน้ำหน้ากันไปตามๆกันนะคะ ชอบรวยทางลัดบัดว่า เป็นจั่งใดคือคิดจั่งซั้น กะเงือดสมองเนาะค่ะพี่น้อง เป็นเมียฝรั่งสุดแสนที่สิลำบาก ต้องเอาชีวิตและร่างกาย ความสุขส่วนโตมาแลกกับความเป็นอยู่ที่ดีของครอบครัวเนาะค่ะ บางคนก็อยากสิให้เข้าใจ แต่บางคนก็บ่เข้าใจในสิ่งที่เฮ็ดให้เห็นเนาะค่ะพี่น้อง เป็นการที่เฮาสิได้อิหยังมา มันบ่ได้ง่ายเนาะค่ะ มันต้องใช้เวลาแลกกับความอดทน จั่งสิได้มาในสิ่งที่เฮาต้องการ เฮาอยากให้ครอบครัวเฮามีความสุขเนาะค่ะ เมียฝรั่งมันก็แสนลำบากใจคือจั่งว่าล่ะค่ะ บ่เฮ็ดถูกใจไผได้ซุคนเนาะค่ะพี่น้อง เว้นแต่เฮาเข้าใจว่าเฮาเฮ็ดเพื่อใคร เพื่ออะไรนะคะพี่น้อง ถ้าบางเทื่อนะคะ จั่งเช่นที่แมวสิยกตัวอย่างให้ฟัง คือเวลาเฮาเมือบ้านเนาะค่ะพี่น้อง สิให้เห็นเลยว่าเวลาคนเขาเว้าออกมา เขาคิดจั่งใดกับเฮาเนาะค่ะ ถ้ายามเมือบ้านเนาะ ถ้าเฮาบ่เลี้ยงเขานะพี่น้อง เขาก็สิว่าเฮาขี้เหนียว เขาสิว่าเฮาทุกข์เฮายาก บ่มีเงินเนาะค่ะพี่น้อง เล็กๆน้อยๆก็เลี้ยงบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าบางคนที่เฮาเลี้ยงแล้วก็อวดรวย กินลงไปเงินฝรั่ง เดี๋ยวมันเบิดมันก็เซาดอก เพิ่นว่า เอ้ย คักเนาะ หมู่เจ้าเคยได้ยินบ่ ถ้ายามมันเฮาไปตลาดตะเลนะ ไอ้ ยามเฮาไปพ้อหมู่เก่าจั่งซี้ พ้อผู้บ่าวเก่าจั่งซี้ ก็ทักทายปราศรัยกันปกติ เขาบอก ก็มีเสียงมาว่า เดี๋ยวก็มันก็มีกิ๊ก เพิ่นว่า เออ เดี๋ยวมันกำลังคุยผู้ชาย นั่นเห็นบ่ มันก็มีกิ๊ก เดี๋ยวมันก็เลี้ยงเขา พุ้นเด้พี่น้อง ถ้ายามเฮาบ่คุยนำอะ เป็นจั่งใด มาหยิ่งแท้ ขี่รถกายเวินเวินพะนะ ต้องเข้าใจนะคะพี่น้อง พี่น้องบางคนน่ะ เพิ่นมีรถส่วนโตเนาะ เพิ่นก็ขี่รถ ไผสิไปเปิดกระจกทักได้ซุคนเนาะ ทั่วสิพ้นหมู่บ้าน ทั่วสิพ้นคนรู้จักเนาะพี่น้อง มันก็กลายเป็นขี่รถเวินเวิน บ่ทักบ่ทาย หยิ่งคักแท้บัดว่า ยามบางคนนะคะ ที่ผัวเพิ่นมีอายุ เพิ่นก็บ่อยากมีลูกมีภาระเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็บ่เอาลูกเอาเต้าเนาะ ก็เพราะว่า คือบ่มีลูกนำกัน เดี๋ยวเขาก็ถิ่มดอก บ่มีลูกยึดติดเขาอะ จั่งใดเขาก็ปะ ว่าซั่น โอ้ย คิดได้ บัดยามมีลูก พู้น เพิ่นจับฝรั่ง เพิ่นย้านแต่เขาหนี เพิ่นฟ้าวมีลูก บัดว่า งึดหลาย จั่งยามที่แมวไปตลาดเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็มีคือกัน แมวมักใส่ถุงผ้านะคะพี่น้อง ไปตลาดตะเล คือเวลาเฮาไปไสกับลูกน่ะ มันง่าย มันสะดวก เฮาบ่ต้องกังวลว่ากระเป๋าเฮาสิเปื้อนสิหยังเนาะค่ะพี่น้อง ซื้อหยังก็ยัดเข้าไป แล้วก็ถุงใหญ่ๆ มันก็ใส่ได้หลายเนาะพี่น้อง บัดนี้บัดว่า ใส่ถุงผ้าบ่อายคนติ บัดว่า โอ้ย เนาะ ความคิด อายคนบ่ ว่าซั่น บัดยามผู้บางคนที่เพิ่นใส่กระเป๋าแบรนด์ไปเนาะ อันนี้ก็เข้าใจเพิ่นอยู่ดอก ทั่วเขาสิได้มาแต่ละอันนี่ เขาก็ต้องเฮ็ดงานให้เป็นของขวัญกับของเนาะค่ะพี่น้อง ใส่กระเป๋าแบรนด์ไปย่างบัด เว้ย ลืมตัว อยากอวดร่ำอวดรวยว่าซั่น ที่โรงเกลือก็มีเยอะแยะ กูซื้ออยู่ตลาด 300 เพิ่นว่า เอ้ย เงิดความคิดเนาะค่ะพี่น้อง การซื้อกระเป๋าแบรนด์อยู่เมืองนอก มันเป็นสิ่งที่ง่ายเนาะพี่น้อง คือเฮาเก็บ 5 บาท 50 60 70 100 จั่งซี้ 200-300 คราวเดียวก็ได้เงินซื้อกระเป๋าแบรนด์ แต่ว่าการซื้อกระเป๋าแบรนด์น่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคนที่อยู่เมืองนอกนะคะ บ่แม่นว่าผู้ใดก็บ่มีปัญญาซื้อได้ มันบ่แม่นนะคะพี่น้อง เพียงแค่ว่าความคิดความอ่านของแต่ละคนมันต่างกัน บางคนเขาก็ซื้อด้วยความอยากให้เป็นของขวัญกับของ บางคนก็ได้จากเป็นการทำงาน สามีให้เป็นของขวัญนู่นนั่นนี่เนาะค่ะพี่น้อง อยู่นี่กระเป๋าแบรนด์มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะ บางคนบ่เข้าใจบ่ฮู้เนาะค่ะ คืออิจฉาก็บ่จักเนาะค่ะพี่น้อง การแต่งตัวก็คือกัน จั่งของแมวสิแต่งตัวไปตามธรรมชาติธรรมดา บางคนก็ว่า เอ้ย กระจอกแท้ ปึกซึกอยู่ ปานนั้นมาอยู่ฮอดเมืองนอกแต่งตัวก็บ่เป็น ปึกซึกคือจั่งบ่มีเงินแต่งตัวเนาะ เพิ่นว่า โอ้ <laughs> อันนี้ก็เงิดคือกันพี่น้อง การแต่งตัว ถ้าบางคนที่แต่งตัวดี ก็เฮ็ดให้เจ้าของดูมีฐานะ ดูมีราคาเนาะค่ะพี่น้อง ก็บางคนที่บ่มักเขาก็ว่า อีนี่เวอร์ ไปตลาด ไปไฮ่ไปนาส่ำนี้ก็แต่งตัวเวอร์คักเวอร์แน่ ย้านแต่เขาบ่ฮู้ว่ามีเงิน เพิ่นว่า โอ้ย ใส่ทองก็คือกัน ถ้าเฮามีใส่เขาก็ว่า อีอวดรวยพะนะ ระวังเขากระชากคอมึงขาดแน่ บัดว่า โอ้ ถ้าบ่ใส่เด้บัดนี้ พี่น้องเขาสิว่าจั่งใด อีขี้ทุกข์ ผัวขี้นก บัดว่า เงินสิซื้อทองส่ำนี้ก็บ่มีปัญญา 5 บาท 10 บาท เพิ่นว่า โอ้ย ปานทองมันหาง่ายเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าบ่มีเงินเก็บอีหลีเขาก็บ่ซื้อมาใส่ มันเป็นภาระดอกค่ะพี่น้อง จั่งแมวนี่ใส่ไป ถ้าเคยตุ้งติ้งขาดแล้วก็เลยบ่เคย บ่อยากใส่นะคะ มีลูกมีเต้าแล้วมันก็บ่อยากใส่ อยากอันนี้เนาะ บ่สะดวกที่สิถือสิบายเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ บางคนนะคะพี่น้อง ถ้าได้ผัวแก่ก็มีอีกแล้วพี่น้อง เออ อีนี่เห็นแก่เงินว่าซั่น เฒ่าจั่ง เอ้า เฒ่าๆ จั่งซั้นล่ะจั่งตายเร็ว บัดว่าพี่น้อง ความคิดของคนเนาะ ถ้าเฮามีผัวเด็กน้อย ผัวแมวก็อายุไล่ๆ กันเนาะพี่น้อง เขาก็เลยบอกว่า อีนี่มักเอาเด้นี่ ว่าซั่น อู้ <laughs> หมู่เจ้าคิดเบิ่งเอาโลด มันจั่งใดสิเลี้ยงเฮากุ้ม สิเลี้ยงเฮามุ้ม มีลูกติดแฮ่งซ้ำ ตื่มตดเหม็น เพิ่นว่า เขาสิเลี้ยงเฮารอดบ่ล่ะ ว่าซั่น มันสิอยู่กันรอดบ่ บัดว่า อ้าว คนเนาะ คน ชีวิตคนน่ะ มันก็บ่แม่นว่าสิวาดได้ฝันได้เนาะพี่น้อง การที่สิได้หยังจากเขา มันต้องลงมือทำลงมือเฮ็ด แม่นเฮาเฮ็ดหยังถูกใจคน มันก็บ่ถูกคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ถูกใจคน เว้นแต่เฮาสิเฮ็ดให้ถูกใจเจ้าของแค่นั้นพอเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะมันก็เป็นเรื่องอิหยังที่น่าปวดหัวนะพี่น้อง คนบางคนบ่เข้าใจในสิ่งที่เฮาเฮ็ดดอก แต่ว่าคอยแต่จ้องแต่จับผิดจับแนมนะคะ แต่บางคนก็บ่เบิ่งว่าเฮือนเจ้าของเป็นจั่งใดเด้ค่ะ ลูกเต้าเจ้าของไปเฮ็ดหยังจั่งใดก็บ่มาเว้าจักเทื่อ ถ้าจอบแต่แนม ถ้าจะเอามาเปรียบเทียบคนอื่นเขาให้เขาดูแย่นะคะพี่น้อง ทั้งๆ ที่ในเฮือนเจ้าของน่ะก็บ่เท่าใดเนาะ คนมักเว้ามักเทียบมันก็เป็นจั่งซี้นะคะพี่น้อง แมวก็เลยว่า เออ คนมีความคิดแบบนี้ก็น่าขำเนาะค่ะ มันก็อดสิหัวเราะบ่ได้เด้ บางเทื่อเฮ็ดเปรียบเทียบให้เป็นตาอยากหัว มันก็ตาอยากหัวเนาะ ความคิดของคนบ้านเฮาเนาะ คนไทยนำกันก็คือบ่คิดดีๆ คิดบวกแหน่ อันนี้มื้อนี้ก็ขำๆ เนาะค่ะ เป็นสิ่งอิหยังที่ตลกอะ ความคิดของคนที่ตลกที่แบบบ่มองกว้างนะพี่น้อง ความคิดแคบๆ นี่ยังบ่ตกเทรนด์เด้อค่ะพี่น้อง ยังมีอยู่ตลอด จะสมัยใดดึกดำบรรพ์ก็ยังมีนะคะพี่น้อง ถ้าเฮาได้ผัวดีผัวรวยแหน่ก็ว่าไปขายตัว บัดว่าความคิดความอ่านบ่มีสามารถเปลี่ยนแปลงได้เนาะพี่น้อง พี่น้องคิดจั่งใดก็คอมเมนต์ไว้ให้อ่านนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนที่มาเฮ็ดงานอยู่ต่างแดนเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดก็สู้ๆ กันไป เป็นกำลังใจให้กันไปสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามและรับชมนะคะ เดี๋ยวต้นพริกคืบหน้าจั่งใดก็สิค่อยมาอัปเดตให้ฟังให้เบิ่งเรื่อยๆ นะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สำหรับการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า